อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ใครคือคริสตอฟ เกาติเย่ผู้บัญชาทัพปารีสแซงต์แชร์แมงคนใหม่ ในที่สุดก็เป็นไปตามคาดเมื่อทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้ประกาศปลดมาริซิโอ โปเชติโนออกจากตำแหน่งกุนซือและก็ไม่มีอะไรพลิกโผแต่อย่างใด เพราะคริสตอฟ เกาติเย่เข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปเรียบร้อย หลายคนคงจะรู้สึกงงว่าคริสตอฟ เกาติเย่มือถึงหรือไม่เหมาะกับการคุมทีมใหญ่อย่าง PSG หรือเปล่า วันนี้เราจะขออาสาพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้กันให้มากขึ้นครับ เส้นทางการค้าแข่ง ย้อนกลับไปสมัยเป็นนักฟุตบอล ช่วง สิบห้า ปีสำหรับคริสตอฟ เกาติเย่จัดว่าเป็นแข้งพเนจรคนหนึ่งกับการค้าแข้งอยู่กับเจ็ดสโมสรไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกมาร์เซย์ ลิวส์ ตูลูส อองเช่ นีม มอนซา และเหนียวเหลิง แต่หลักๆแล้วจะใช้เวลาอยู่กับ โอ แอม ตั้งแต่ช่วงเส้นทางเริ่มค้าแข้งและอีกรอบคือช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คริสตอฟ เกาติเย่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังแต่ก็ไม่เคยมีช่วงเวลาที่ได้สัมผัสกับถ้วยแชมป์เลยสักครั้ง จะมีใกล้เคียงที่สุดก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลเฟรนช์คัพก่อนจะพ่ายกับบอร์โดไปศูนย์ประตูต่อสอง เส้นทางผู้จัดการทีม หลังแขวนสตั๊ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เกาติเย่ได้เริ่มต้นเส้นทางสายกุนซือในทันที โดยเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยโค้ช ที่มาเซ อลิสและบาสเตียจนถึงปี สองพันสี่ จากนั้นอีกประมาณ ห้า ปีก็รับบทเป็นมือขวาของอเล็กซ์เปแลง ทั้งที่อัลพาย พอร์ตมัธ โทโซ โอลิมปิกลียงและเซงเอเตียน คริสตอฟ เกาติเย่ได้โอกาสขึ้นรับงานเป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวครั้งแรกก็ปลายปี สองพันเก้า ที่แซงเอเตียน จมอยู่โซนท้ายตารางและต้องดิ้นรนอย่างหนักในการหนีตกชั้น เขาได้ขึ้นมาบัญชาทัพแทนที่อแลงเปแรงที่ถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่ง ท้ายที่สุดก็ประสบความสำเร็จพาทีมหนีตายได้สำเร็จจากการจบอันดับที่ สิบเจ็ด นับจากนั้นชื่อของคริสตอฟ เกาติเย่ก็ถูกพูดถึงกันสนั่นในแวดวงฟุตบอลฝรั่งเศส เพราะเขาคือคนที่ยกระดับให้แซงเอเตียนกลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งในลีกเอิงฝรั่งเศส พาทีมจบสิบอันดับแรกได้เจ็ดฤดูกาลติดต่อกัน และมี สี่ ปีที่สามารถคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อีกด้วย ปี สองพันสิบสาม เกาติเย่ได้รับเครดิตไปเต็มๆกับการพาแซงเอเตียนชนะแรนคว้าแชมป์เฟรนช์คัพมาครองได้สำเร็จนับเป็นถ้วยแชมป์ใบแรกในชีวิตของเขา แถมยังเป็นถ้วยแชมป์ในใบแรกของสโมสรแซงเอเตียนในรอบ สามสิบสอง ปีอีกด้วย ก่อนปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวจะอำลาทีมไปเพราะหมดสัญญา พร้อมสร้างสถิติเป็นกุนซือที่อยู่คุมทีมนานที่สุดในยุคที่ แปด ปีด้วยกัน ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ภารกิจใหม่ของเกาติเย่ก็คือต้องพาริวหนีตกชั้นให้ได้เมื่อทีมจมดิ่งอยู่ในอันดับที่ สิบแปด สุดท้ายก็เป็นไปตามที่หวัง เพราะริวสามารถหลีกเลี่ยงการตกชั้นได้จริงๆโดยมีแต้มเหนือโซนตกชั้นแต้มเดียวเท่านั้น ปีต่อมา ริวของเกาติเย่ได้ประกาศศักดาด้วยการมาเป็นทีมชั้นนำของฝรั่งเศสอีกครั้งด้วยการทะยานจบอันดับสองของลีก ถ้าไม่มีปารีสแซงต์แชร์แมง ที่เป็นสโมสรที่ไร้เทียมทานที่สุดของฝรั่งเศสขวางอยู่ แน่นอนยังไงก็เป็นแชมป์ลีกเอิง แต่ก็ยังจะได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในรอบเจ็ดปี ท้ายที่สุด แม้จะต้องจอดป้ายแค่รอบแบ่งกลุ่ม แต่สำหรับแฟนๆก็พอใจมากๆแล้ว กับการเห็นทีมรักกลับไปอยู่บนเวทีใหญ่นั้นอีกครั้ง ในยุคที่ PSG กลายเป็นสโมสรมหาอำนาจที่ครองเบอร์หนึ่งของประเทศมีซุปตาร์มากมาย แน่นอนว่าการโค่นพวกเขาไม่ใช่งานง่าย แต่เกาติเย่ทำได้ ริวกลายเป็นสโมสรที่สองต่อจากโมนาโก ที่ปาดหน้า PSG คว้าแชมป์ลีกเอิงอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งนั่นคือแชมป์ลีกเอิงสมัยที่สี่บนหน้าประวัติศาสตร์สโมสร ขอรับคำชื่นชมอย่างมากจากเหล่าบรรดาสื่อและกุนซือ ทั้งเรื่องของผลงานและแท็กติก และการยกระดับนักเตะอย่างโจนาธานดาวิด เรนาโตซานเชส ไมค์เมยองและอีกมากมาย ด้วยเหตุนี้มันทำให้เกาติเย่คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีลีกเอิงเป็นสมัยที่สาม ต่อจากปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบเก้า แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกไป หลังพาทีมคว้าแชมป์ได้เพียงสองวันเท่านั้น เรื่องของสไตล์การคุมทีม เกาติเย่ไม่ได้มีรูปแบบแผนที่ตายตัว บางทีก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือไม่ก็ สี่ สี่ สอง แล้วแต่ว่าเจอคู่แข่งแบบไหน แต่หลักๆในยุคที่พาลิวคว้าบัลลังก์แชมป์ลีกเอิง จนถึงตอนที่ทำผลงานได้ดีกับนีซ ส่วนใหญ่จะยึดระบบ สี่ สี่ สอง เป็นหลัก เน้นคุมเกมตรงกลางและเซตบอลจากทางหลัง ทิศทางส่วนใหญ่จะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นตำแหน่งริมเส้น ในการเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาส ยามเล่นเกมรับก็จะแปลงมาเป็น ห้า สี่ หนึ่ง ห้อยหน้าไว้ตัวเดียว ที่เหลือก็คือลงต่ำมาคุมโซน และคอยซ้อนในจังหวะต่างๆ นั่นทำให้เกาติเย่ได้รับคำชมอย่างมากในเรื่องของแท็กติก ลูกทีมเล่นกันอย่างมีระบบระเบียบ รัดกุม ดูอย่างนี้ ปีนี้พวกเขาอาจไม่ใช่ทีมที่ยิงเยอะเป็นลำดับต้นของลีก แต่พวกเขาคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกที่ สามสิบหก ประตู ซึ่งเท่ากับปารีสแซงต์แชร์แมง